ไหนเราจะไปไหนกัน
ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวหรอ ไปไหว้พระ
ไปน้ำผา
นครปฐมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหว้พระที่นครปฐมกันนะคะ ในวันนี้เป็นวันพระด้วย ว่าวัดมันจะสวยขนาดไหน ใช่ไหมคะป้าพาย
ใช่
วัดสวยไหม ป้าพายเห็นจากไหน
เห็นตรงนี้
มั่ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน แล้วเราก็หลงอีกแล้วนะจ๊ะ
ไม่หลงเรามาถูกแต่มัน
อ๋อ เรามาถูกทาง แต่แค่เรามาข้างหลังแล้วรถมันเข้าไม่ได้
GPS มันพาเข้ามาเราไม่ได้หลง
อันนั้นเราไม่ได้หลงใช่ใช่ใช่ นี่ ชื่อว่าวัด ใหม่สุประดิษฐารามนะคะ ถึงวัดแล้วโห วัดเหลืองอร่ามมากอะ หาที่จอดรถก่อน ถึงแล้ว
เสียอะไร
เสียงเพลงค่ะ
เป็นค่ะ
ใช่ค่ะ เสียงเพลงสวดมนต์ค่ะ
ป้าก็แจ้งนะป้าก็แจ้งนะ
อะไรนะ
ป้าก็แจ้งนะ
พระพายขอเต้น เพลงสวดมนต์พระพายจะเต้นได้ยังไงลูก เมื่อลูกได้ยินเสียงเพลงนะจ๊ะ นี่ได้ยินฟัง พระพายบอกว่าพระพายขอเต้นนะ ไหนเราไปตรงไหนนี่เรามาไหว้พระองค์ใหญ่กันก่อนไหมคะ ไปทางนี้เร็ว นี่ทางนี้เราไปไหว้พระ หลวงพ่อสมปรารถนาเร็ว นี่ขึ้นไปไหว้ดีๆ เขาบอกว่าให้ตั้งนะโมสามจบก่อนค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สาม โอเค เก่งมาก แม่กราบมั่งค่ะ พระพาย นี่พระพายทำบุญวันพระประจำวันเกิดเร็ว อ้าวถอดถุงเท้าทำไมอ่ะ <laughs> แล้วถอดถุงเท้าข้างเดียวเพื่อ จ้าค่ะ
จ้า แม่นี่จะพายได้เหรอ
อะไรนะคะ
แม่นี่จะพายได้
อ๋อ นี่ อันนี้คืออะไร จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน พระพายมานี่เร็ว เดี๋ยวเราเอาน้ำผึ้งไปถวายพระกัน
เดี๋ยวยายทำให้แป๊บนึงนะดึง เอาดึง
อ่ะพระพายดึ
ดึงนี่ด้วยดึงนี่ดึงอันนี้ดึงอันนี้
งอันบนด้วยค่ะ
ดึงอันบน นี่ดึงข้างบนนี่ มือยายนี่
โอเคสาธุด้วยค่ะ ค่ะเก่งมาก ไหนพระพายเสี่ยงเซียมซีให้แม่หนึ่งอันได้ไหม พระพายเสี่ยงเซียมซีให้แม่หนึ่งอันได้ไหมคะ ไหนเสี่ยงซิเนี่ยเขย่าเนี่ยยกขึ้นมาแล้วก็เขย่าแบบนี้ เขย่าสองมือ อีกเร็วเร็ว เร็วมันจะได้ตกแรงอีก พระพาย อันเดียวพระพายล่อหมดอันนี้เลยเก็บใส่เลย เอาสีแดงขึ้นข้างบนใช่ค่ะ พระพายเล่นหมด ตะกร้าเลย พระพายเล่นหมด ตะกร้าเลย อันนี้ค่ะ ไม่ต้องเขย่าและเลือกหยิบมาสักอันหนึ่งก็ได้ แล้วพระพายเลือกหยิบมาอันหนึ่งไม่ต้องเขย่าและหยิบมาหนึ่งอันให้แม่หนึ่งอัน ไหนเลขอะไร เลขอะไรเนี่ย20เหรอ CMC ดูจากไหน CMC นี่คือดูจากไหนคะอ๋อนี่เหรอคะ อ๋อ20อันนี้เลขอะไร อ๋ออันนู้นเสียงหวยอันนี้เสียง CMC อันนี้พ่อพาอันนี้เสียงหวยดูสิ งวดนี้ ยายจะบอกไม่เลขอะไร เลขอะไรนี่คือ CMC หวยนะคะ <laughs> พระพายหยิบเลขนี้นะจ๊ะ วัดที่นี่สวยมากสวยจริงๆแล้วก็ บรรยากาศก็เป็นธรรมชาติด้วยนะเดี๋ยว เขาบอกว่ามีถ้ำด้วยนะมีถ้ำมีน้ำตกเป็นอะไรหนูกลัวเสียงเขาก่อสร้างเหรอ <laughs> พระพายกลัวเขาก่อสร้าง ทางนี้น่าจะเป็นทางไปถ้ำ พระพายอันนี้เรียกว่าตัวอะไร
เชิญครับเชิญบรรดา
อันนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ
พี่น้องใจบุญสาธุชนทุกท่านครับเดินทางมาแล้ว
เรียกว่าอะไรนะ นี่เรียกว่าอะไร
มากราบไหว้ตัวเล็กอุดหูทำไม
เรียกว่าตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร หมาที่ไหนล่ะอันเนี้ยควาย
อุดหูทำไมเราไว้จุดประทัดนะลูก
เอามือออกตัวอะไร
นี่เนี่ยนี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร วัว
นี่ออกแค่เป็นฟันเฉยๆลูก
ว้าว โอ้มีให้อาหารปลาด้วยพายไปให้อาหารปลา ฮะ นั่นไงไปให้อาหารปลาสิ
ว้า ว แม่กำลังเจอกับป้าไม่มีแม่เหรอ
อะไรนะ
แม่กำลังเจอกับป้าไม่มีแม่เหรอ
อ๋อพระพายไม่มีแม่เดี๋ยวพระพายตกเหรอ ไหนพระพายเมื่อกี้ว่าไงนะปลาไม่มาเหรอ
ไม่มา
โอ้ยทำยังไงอะเทยังไงปลาก็ไม่มา ปลาไปไหนหมดนะ
ปลาตัวนั้นนะ
ไหนพระพายตะโกนเรียกปลาดิ
ปลาตัวไหน
ปลาอยู่ไหน บอกพระพายมาแล้ว
ป้ามาแล้วป้าเอาป้าเอาหางให้ปลาแล้วป้าเอาหางให้ปลาแล้ว
พระพายเอาอาหารมาให้ปลาแล้ว เร็วมากินอาหารพระพายเร็ว
ปลาจะหาหางปลาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าปลามันหายไปไหนหมดนะ ปกติเขตอภัยทานปลาจะต้องเยอะนะ ไม่รู้ทำไมที่นี่ปลาไม่มีอ่ะ พระพายหาปลาไม่เจอเลย ดูดิ เราเปลี่ยนที่แล้วนะเราก็ยังไม่เจอปลา เดี๋ยวเรา จบทริปทำบุญวันพระกันไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแล้วเพราะตอนนี้ก็บ่ายมากแล้วพระพาย หันมาบอกก่อนเร็ว
ก็ได้
กดแชร์
โอเค
นี่ยกมือสูง กดสับตะไคร้
ก็จะไป
ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือไหว้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รางวัลเลขท้าย2ตัว งวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2564เลขที่ออก9 7 9 7ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2564เลขที่ออก9 7
ไหน โอเค ฟ้า หนูค่ะ เจ๊จุ๊บ